สวัสดีครับแฟนเพจ BunRaiYon ทุกท่านนะครับ นี่ลงจากรถสไลด์มาหมาดๆเลยเมื่อกี้เลยนะครับ เป็นรถเบนซ์นะครับรถเบนซ์ เป็นรุ่นเดี๋ยวเป็นตัวไหนเราไปดูกันครับ เป็น จี แอล เอ นะครับ จี แอล เอ สองห้าศูนย์นะครับ เป็นตัว ดับเบิลยู หนึ่งห้าหก นะครับคันนี้นะครับ อาการก็ เดี๋ยวเรามาดูอาการกันนะ อาการก็ ลูกค้าบอกเหมือนไดมันไม่ชาร์จนะครับ สตาร์ทเครื่องนะครับเดี๋ยวไปวัดดูไดชาร์จกันนะครับ สไลด์มานะครับนี่ นะครับเป็นเครื่องยนต์ขับหน้านะครับเป็น เครื่องเบนซินสี่สูบนะครับ เป็น ใช่ไหม สองเจ็ดศูนย์นะ เครื่องยนต์สองเจ็ดศูนย์นะครับ เบนซินสี่สูบนะครับ
ยกขึ้นนี้ไปงัดทำไมอ่ะ
เนี่ย
ยก
มีเสียงด้วยฮะแก๊ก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 อยู่หน้าเครื่องเนี่ย ก็เดี๋ยวมาดูว่าไม่ชาร์จจริงไหมนะครับเดี๋ยวเรามาวัดวัดดู ดูที่แบตนะครับติดเครื่อง นี่นี่มันแค่สิบเอ็ด จุดห้านะครับ ถ้าสิบเอ็ดจุดห้าเนี่ยมันไม่ชาร์จแน่นอนครับตามจริงถ้าติดเครื่องต้องอยู่ประมาณสักสิบสามกว่านะครับ เนี่ยอันนี้สิบเอ็ด เอ็ด นะครับ อันนี้ก็ไม่ชาร์จจริงๆครับ เพราะลูกค้าบอกว่า ติดเครื่องอยู่ก็ วิทยุก็ดับไปเลยนะครับวิทยุ เวลาติดเครื่องไว้สักพักวิทยุดับ แล้วก็จะมีไฟแบตเตอรี่โชว์ขึ้นมาตรงเรือนไมล์นะครับ ก็แน่นอนแหละครับถ้าเบนซ์นะครับ ถ้าไดไม่ชาร์จนะสิ่งแรกที่จะตัดก็คือวิทยุนะครับ แล้วก็แอร์นะครับ ที่มันจะตัดนะครับ เพราะไฟไม่พอเขาจะตัดระบบที่ไม่สำคัญนะครับตัดออกไป เพื่อที่จะไปเลี้ยงเครื่องให้เครื่องติดเครื่องได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวติดเครื่องดูพักหนึ่งครับเดี๋ยวดูกันว่า มันโชว์จริงไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เนี่ยครับแล้วก็มีเสียงดังกิ๊ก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 ข้างหน้าเนี่ยครับ เนี่ย น่าจะมาจาก ลูกรอกหรือไม่ก็มูเล่ไดชาร์จนะครับเนี่ยเสียงมันดัง กิ๊ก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  พวกนี้ก็อันตรายนะถ้ามันแตกมานี่สายพานขาดก็ ขับไม่ได้เลยนะครับ ทำให้ไดไม่ชาร์จ นี่ครับ อาการมาแล้วครับนี่ ติดเครื่องไว้พักหนึ่งอ่ะ แบตเตอรี่โชว์ขึ้นมาเลยนะครับสีแดงนะครับ Stop Vehicle นะครับ เนี่ยโชว์ตัวนี้เลยนะครับแบตเตอรี่ นะครับนี่แหละอาการที่ลูกค้ามานะครับ ก็ น่าจะมาจากไดชาร์จนั่นแหละครับเพราะว่าเราวัดดูไฟตอนแรกก็สิบเอ็ดโวลต์ไม่พอแน่นอนครับ เนี่ย วิทยุก็เปิดไม่ติดเลยตอนนี้ ตัวแรกที่เขาจะตัดก็คือวิทยุนี่แหละครับ เพราะว่า ถ้าไฟไม่พอเขาจะตัดระบบที่ไม่สำคัญออกไปเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นแอร์ครับที่จะตัดไปนะครับ ถ้าไดไม่ชาร์จเนี่ยแอร์จะไม่เย็นตามมานะครับ เนี่ย นี่ครับอาการไฟโชว์แล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวสักพัก พอมันดึงเอาแบตเพราะไฟตัวไดชาร์จไม่ชาร์จเข้าแบต พอมันสตาร์ทไปนานๆมันจะดึงเอาแบต จนหมดนะครับจนเครื่องดับนะครับ พอขับไปเรื่อยๆเครื่องก็จะดับนะครับ นี่ครับอาการของไดชาร์จนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ย มาครับทุกคน ตอนนี้ลูกค้าอนุมัติซ่อมมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรื้อกันเลย นะครับ เดี๋ยวต้องถอด คอมแอร์ด้วยนะครับต้องถอดข้างล่างนะครับ เดี๋ยวปล่อยน้ำยาแอร์ก่อนอันดับแรก เดี๋ยวต้องปล่อยน้ำยาแอร์ก่อน เพื่อถอดไดชาร์จนะไดชาร์จจะอยู่ข้างล่างนู่นน่ะ ถอดสายพานด้วยนะครับ นี่ครับเรามาถอดล้อถอดซุ้มล้อนะครับ เนี่ยเราจะเจอตัวสายพานนะครับ นี่ครับ เราต้องมาถอดสายพานตัวนี้ก่อนนะครับ เนี่ยไอ้นี่คือตัวไดชาร์จนะครับคอมแอร์จะอยู่ข้างล่างเนี่ยเราต้องถอดคอมแอร์ออกมาครับถึงจะเอาไดชาร์จออกมาได้นะครับ นี่ แล้วมันมีเสียงดังด้วย ไม่แน่ใจว่าดังลูกรอกตัวนี้ด้วยหรือเปล่านะ เราต้องดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวแกะ เนี่ยต้องมาถอดตัวตั้งเอาสายพานออกตัวนี้ ครับสายพานแตกว่า พานไม่พอใช้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวขึ้นถอด ครับ เดี๋ยวถอด สายพานออกมาก่อนนะครับอันดับแรกแล้วก็ปล่อยน้ำยาแอร์กันครับไปลุย นี่ครับถอดสายพานออกมาแล้วตอนนี้นี่ ล็อกสายพานไปแล้ว เออเดี๋ยวถอดมูเล่ถอดลูกรอกลูกรอกครับ ลูกรอกออกแล้วก็มาถอดคอมแอร์ นี่ไดชาร์จนี่คือตัวไดชาร์จนะครับ ไอตัวปัญหาที่เราจะแกะกันนะครับก็คือตัวนี้ตัวที่มันทำให้ไฟตก ให้ไฟแบตโชว์นะครับคือตัวไดชาร์จตัวนี้ไม่ชาร์จไฟ นะครับ นี่ครับคอมแอร์ออกมาแล้วนะครับตอนนี้นี่ตัวคอมแอร์ คอมแอร์ นี่ครับไดชาร์จจะเจอไดชาร์จแล้วทีนี้ เนี่ยคอมแอร์มันจะขวางอยู่ตรงนี้ครับ ถอดออกมาก็เจอเลยนี่ครับไดชาร์จ นี่ครับ ตัวปัญหาของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเราถอดไดชาร์จต่อเลยนะครับนี่ถอดไดชาร์จ ตัวนี้ เนี่ยถอดคอมแอร์ออกมันจะโล่งๆอย่างนี้ครับแล้วก็เอาลงข้างล่างได้ครับ แล้วถอดข้างบนมันจะรื้อเยอะครับหรือถอยเสียหรืออะไรรื้อเยอะครับปั๊มน้ำอีก ลงข้างล่างยังง่ายกว่านะครับ ไปลุยกันต่อ แล้วก็หลุดออกมาแล้วนะครับนี่ นี่ครับไดชาร์จนะครับ ดูนี่ครับ ตัวไดชาร์จก็ นี่ครับคือตัวไดชาร์จ โอ้มันฟรีครับเนี่ย ทุกคนเห็นไหม เนี่ยตามจริงแกนในมันต้องหมุนด้วยนะแกนใบพัดครับ เนี่ยใบพัดข้างในเนี่ยเนี่ยมันมีระยะมันฟรีไปครับเนี่ย ตามจริงถ้าหมุนอย่างเงี้ยมันต้องหมุนด้วยมันถึงจะชาร์จนะครับอันนี้น่าจะขาดนะครับเนี่ย มันขาดไปแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ย ใบพัดข้างในเห็นไหมทุกคน เวลาเนี่ยเวลาเราหมุนเนี่ยมันไม่หมุนตามมันเลยไม่ชาร์จนะครับ ตามจริงถ้าหมุนแรงๆมันต้องเนี่ย มันต้องหมุนอย่างนี้เนี่ยต้องหมุนตามอย่างนี้เลยแต่นี่มันมีระยะเห็นไหม ทำให้ไดไม่ชาร์จนะครับชาร์จไฟไม่พอทีนี้ไฟแบตก็เลยโชว์ขึ้นที่เรือนไมล์ครับเพราะว่าไฟมันไม่พอนะครับ ประมาณนี้นะครับการทำงานของไดชาร์จ เนี่ยครับของใหม่ครับลูกค้าอนุมัติมาเป็น ของเทียบนะครับแต่เป็นของใหม่นะครับเนี่ยเวลาหมุนมันต้องหมุนมันต้องหมุนตามอย่างนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวจะทำให้ดู เวลาหมุนเนี่ยเนี่ย มันต้องไม่มีระยะมันต้องหมุนตามอย่างนี้เลยครับเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยต้องหมุนอย่างนี้ นะครับเนี่ย หมุนตามอย่างนี้เลยนะครับใบพัดข้างใน คือจะเป็นเหมือน ขดลวดข้างในนะครับ ปั่นเพื่อสร้างกระแสไฟเพื่อชาร์จไฟนะครับ เนี่ย มันต้องหมุนอย่างนี้นะครับ แต่ของเก่านะมันฟรีไปแล้วนะครับมันมีระยะมันทำให้ไดไม่ชาร์จ นะครับชาร์จไฟไม่พอนะครับ นี่ ใหม่กิ๊บๆเลยนะครับครับ
เนี่ยเหมือนหน้าคลัตช์มันขาด อ่าเนี่ยหน้าคลัตช์มันขาด
ตามจริงหมุนอย่างเงี้ยครับ ไอตัวข้างในเนี่ยต้องหมุนตามเหมือนเหมือนตัวใหม่เนี่ยเนี่ย เนี่ยต้องหมุนตามอย่างนี้นะครับแต่ตัวนั้น
อันนี้อันนี้มันจะล็อกมันจะได้วันเวย์เนี่ยได้อันนี้คือย้อนแต่ถ้าเดินหน้ามันจะมันจะ
ครับ
มันจะล็อกไม่อยู่มันจะ มันจะไม่ขาดเนี่ยนี่คือไม่ขาด
ครับนี่ไหมครับ
ถ้าเราหมุนแล้วเราจับไว้มันก็จะหมุนได้เนี่ย
ครับ
ได้ วันเวย์มันต้องหมุนไปได้
ครับเนี่ย ถึงจะชาร์จได้นะครับ
เนี่ยเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยถ้าเราล็อก ถ้าเราล็อกใบพัดระบายความร้อนเนี่ยมันก็จะ จะล็อกไว้ แต่ตัวเนี้ย
ตัวนี้มันฟรีไปเลย
เราไม่ต้องไปล็อก <laughs> เนี่ยมัน
<laughs> เนี่ยมันฟรีเลยครับ
เนี่ยมันขาด
ครับ
หน้าคัดตรงเนี้ยมันขาด
ครับ
เนี่ย เนี่ยหมุนหมุนมันก็หมุนได้เหมือนกัน แต่ว่ามัน มันไม่ฉุด
ครับ
ให้ทุ่นหมุน
ครับมันเลยทำให้ไดไม่ชาร์จนะ
ใช่
นี่ ก็เดี๋ยวใส่ของใหม่ นะครับเดี๋ยวมา วัดไฟดูกันนะครับว่า ไฟจะชาร์จ ไหมนะครับแล้วก็ไฟแบตหายไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวไปลุยใส่กันเลย
ไปเอา ไปเอาไอ้นี่มา
ไป นี่ครับใส่ไดชาร์จของใหม่เข้าไปแล้ว นี่ ใหม่กิ๊บกิ๊บนะครับนี่เดี๋ยวยึดสายเนี่ยสายไฟ สายตัวนี้จะชาร์จไปเข้าไปหาแบตนะครับสายไฟสายเส้นใหญ่เนี่ย ลืมยึดนี่ไม่ได้นะเนี่ยต้องยึด โอเคเดี๋ยวยึดน็อตกัน นี่ ใส่ฝาครอบด้วย ฝาครอบน็อต แน่นะครับ นี่เป็นไฟบวกนะ ลงกาวไม่ได้ เสียบ เสียบปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับ นี่ นี่ล็อกปั๊บแหมเดี๋ยวใส่คอมแอร์ตามเลยนะครับ ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ คอมแอร์ไดชาร์จนะครับตัวใหม่ของเราเนี่ย เนี่ยต้องหมุนอย่างนี้ครับเนี่ย ก็ใส่เสร็จเดี๋ยวเราสตาร์ทวัดไฟดูครับว่าไฟชาร์จไหมนะครับไฟแบตหายไหมนะครับแล้วค่อยเติมยาแอร์ทีหลังนะครับ โอเคครับ ใส่สายพานก่อน นะครับเดี๋ยวใส่ขั้วแบตนะครับที่เราถอดไว้ แหมขั้วแบต เดี๋ยวลองสตาร์ท test กันก่อนนะครับค่อยประกอบพวกซุ้มล้อ ค่อยประกอบซุ้มล้อประกอบอะไรเติมยาแอร์นะครับ ใส่ขั้วแบตแล้วเดี๋ยวลองมาสตาร์ทเครื่องนะครับ เครื่องวัดเดี๋ยวเราเตรียมไว้แล้ว นะครับมาครับพร้อมแล้วเอาเลยเดียว สตาร์ทแล้วครับตอนนี้ สตาร์ทแล้วครับตอนนี้ เครื่องติดได้ นี่ครับสตาร์ทแล้ว เดี๋ยววัดไฟครับ วัดไฟดูครับ อันนี้เสียงไอ้นั้นก็หายนะที่เสียงจิ๊ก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 หายไปแล้วนะ เพราะว่าได้ไดชาร์จใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูไฟชาร์จกัน ชาร์จเท่าไหร่ โอ้สิบสี่เลยนะครับนี่สิบสี่เลยสิบสามสิบสี่เลยนะครับ <laughs> ตอนแรกสิบเอ็ดนะครับไม่ชาร์จนะสิบเอ็ดนะเนี่ยถ้าไดชาร์จดีมันต้องประมาณสิบสามสิบสี่อย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ อย่างเงี้ยถือว่าโอเคครับ แล้วไฟแบตมันไม่โชว์แน่นอนถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูไฟแบต ที่เรือนไมล์อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ ไฟที่ชาร์จดีต้องประมาณสิบสามสิบสี่ครับ นี่ครับชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยครับชาร์จอย่างนี้นะครับก็ไม่น่ามีปัญหาครับ ไดชาร์จของเทียบนะของใหม่นะ สำหรับ จี แอล เอ นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดู ไฟแบตกัน นี่ครับดูไฟแบต เนี่ยครับทุกคน no for นะ <laughs> no message นะครับ ไม่มีไฟโชว์นะครับนี่ยังไม่ลบโค้ดเลยนะ ยังไม่ได้เอาคอมมาลบเลยนะครับ ไฟแบตหายไปแล้วนะครับ เพราะว่า แน่นอนนะครับเราเปลี่ยนไดชาร์จนะครับเพราะไฟมันชาร์จเข้าแล้ว มันชาร์จพอแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดูวิทยุติดไหมเปิดวิทยุ เนี่ยครับติดเลย นะครับตอนแรกเปิดวิทยุไม่ได้ด้วยนะครับเพราะไฟมันไม่พอครับมันตัด มันตัดระบบออกไปนะครับ นี่ครับ no message นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปประกอบพวก ซุ้มล้อพวกใส่ล้อนะครับเดี๋ยวเติมน้ำยาแอร์กันนะครับ ไปครับ เดี๋ยวประกอบซุ้มล้อเข้าเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเติมยาแอร์แวกเติมยาแอร์กันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปลองวิ่งให้ลูกค้าสักรอบนะครับก่อนส่งลูกค้านะครับ โอเคครับ ไป นี่ครับแวกน้ำยาแอร์นะครับ เพราะว่าเราถ่ายน้ำยาแอร์เขาออก แวกคืนให้เขาครับ เราประกอบซุ้มล้อก่อน ระหว่างรอแว็กแว็กนะครับ ใส่ซุ้มล้อ นี่ใส่ยึดน็อตกันใส่ล้อกันนะครับ ไปลุยต่อ นะครับเรียบร้อยครับแว็ก ห้องเครื่องให้เรียบร้อยสะอาดกริบนะครับใหม่กริบ ตอนแรกนี่คักมากนะฝุ่นเต็มไปหมด แว็กแถมให้ลูกค้าไป นะครับ นี่ ใหม่กริบกริบ เรียบร้อยมาเดี๋ยวไปวิ่ง test กัน วิ่ง test กันครับ ไป ครับเพื่อความไม่ประมาท เคลียร์โค้ดให้ลูกค้าซะหน่อยครับถึงมันไม่โชว์ก็เหอะ แต่มันก็เคยโชว์ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราเคลียร์โค้ดให้เขาซะหน่อย ตามจริงก็จบแล้วแหละครับเนี่ยมัน no message แล้ว นะครับ ไม่มีไฟโชว์แล้วแต่ก็เดี๋ยวเคลียร์ ให้ลูกค้าสักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ครับ มันยังมีโค้ดเก่าที่โชว์ไว้อยู่นะครับเนี่ย power supply นะครับ e to low นะครับเนี่ย ก็คือที่ใดมันไม่ชาร์จนะครับ มันโชว์ เนี่ยครับมันค้างอยู่ใน มันจำไว้อยู่นะครับ เนี่ย power supply e to low นะครับ คือ ไฟมันต่ำนะครับ ต่ำกว่าเกณฑ์มันก็เลยโชว์ขึ้นมานะครับ โชว์ที่เรือนไมล์นะครับ เนี่ยโชว์ขึ้นมา เนี่ยไฟแบตทั้งนั้นเลยครับ เนี่ย voltage เนี่ย เนี่ย แบตเตอรี่นะครับ เนี่ยครับ เนี่ย ครับ เนี่ยเนี่ยตัวไดชาร์จนี่คือตัวนี้นะครับ เนี่ยแบตเตอรี่ starter นะครับ โชว์เต็มไปหมดนะครับ นะครับ มัน ไฟมันชาร์จไม่พอครับ มันก็เลยไปโชว์ทุกอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์อื่นๆ โชว์เต็มไปหมดเลยครับ เพราะว่าไฟมันชาร์จไม่พอนะครับ ก็เดี๋ยวเคลียร์ให้ลูกค้าด้วยนะครับ เปลี่ยนเสร็จก็ต้องมาเคลียร์ เคลียร์ระบบให้นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เคลียร์แล้ว ครับ no fault no fault ทั้งหมดเลยนะครับ no fault no fault เนี่ย เขียวหมดแล้วตอนนี้ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปวิ่ง test กันนะครับ นี่ ตรงนี้ก็ no message นะครับ ไม่มีข้อบกพร่องอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วเดี๋ยววิ่ง test กันครับว่า โอเคไหมนะครับ วิ่ง test สักหน่อยนะครับ ก่อนส่งเพื่อเป็นความไม่ประมาทนะครับ หลังจากทำเสร็จนะครับ ไปครับ วิ่ง test กัน ไป ตอนนี้แอร์ก็เย็นนะครับ แอร์เย็นละ เติมยาแอร์เข้าไปละ นะครับ วิ่งสักหน่อยนึงครับ ดูวิทยุดังไหม ตอนแรกมันตัดวิทยุเลยครับ ตัวแรกที่มันตัดเลยนะครับ เพื่อที่จะเลี้ยงเครื่องไว้ไม่ให้เครื่องดับนะครับ สิ่งที่ไม่สำคัญเขาจะตัดออกไปก่อน นะครับ อ่าโอเค วิทยุเปิดได้ละ นี่ วิ่ง test นะครับ เร่งกดได้โอเคนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ เพราะว่าได้ได้ชาร์จใหม่นะครับ นี่เป็นของเทียบนะ ของเทียบก็ผมว่ามันก็โอเคครับ ราคามันก็ ลงมาหน่อยนะครับ ถ้าของแท้มันก็จะแพงหน่อยครับ นะครับ ก็ใช้ได้ครับของเทียบ นะครับ เป็นทางเลือกให้ลูกค้านะครับ เพราะว่า เพราะว่าของ ใหม่แท้เนี่ยมันจะราคาสูงมากนะครับ ก็เป็นของเทียบก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นไดชาร์จผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ลูกค้าใช้ของมือสองเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าเขาใช้มาเยอะขนาดไหนครับ ถ้าเอามือสองมาใส่เนี่ย เดี๋ยวถ้าใช้ไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพังอีก เดี๋ยวก็ซวยครับ ก็เลย เป็นของของเทียบดีกว่า เป็นของใหม่แต่เป็นของเทียบครับ โอเค น่าจะจบครับ เดี๋ยววนรถกลับอู่กันนะครับ ครับ ก็ส่งลูกค้าได้นะครับสำหรับ จี แอล เอ คันนี้นะครับ โอเคครับ โอเคครับทุกคนก็จบลงไปนะครับสำหรับ GLA W หนึ่งห้าหก คันนี้นะครับ ก็จบไปที่ ไดชาร์จนะครับ ของใหม่เทียบนะครับ ลูกค้าเลือกมาเป็นของเทียบนะครับ เพราะว่าของแท้ราคาก็แพงมากนะครับ เช็คราคาอยู่ ลูกหนึ่ง เกือบหกหมื่นนะครับ ลูกหนึ่งนะครับ ของใหม่แท้นะครับ เกือบหกหมื่นครับห้าหมื่นกว่าบาทเลยนะครับ ของเทียบลูกละหมื่นกว่าบาทเองครับ ของเทียบก็ใช้ได้เหมือนกันครับ หมื่นกว่าบาทก็รวมค่าแรงก็ เกือบสองหมื่นนะครับ ของเทียบคันนี้จบไปเกือบสองหมื่นนะ เปลี่ยนของใหม่เทียบนะครับ ก็จบไฟก็หายโชว์นะครับ วิ่งเทสเรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมรถส่งลูกค้ากันนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจBunRaiYonของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากความบรรลัยให้กลายเป็นความบรรเจิดให้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจให้เราดูแลรถให้ท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ